ตอนนี้เรามาตัด ไม้บังขลามครับพี่น้อง ตัดลงแล้วเอาบ่ได้ผ่าน <laughs> ยังงงอยู่ครับ ว่าทิศนี้เลี้ยวเข้าเลี้ยวหน้าเนาะ ตาม ผู้เฒ่าพาเฮ็ดล่ะ เลี้ยวเข้าใหม่ล่ะเฮ็ดบังขลามกินเนาะพี่น้อง โอ้ยพี่น้องเอ้ย เรื่องยากเนาะ ตอนนี้เราก็ดึงมาได้แล้วครับ หนามครับพี่น้อง ลำพอดีครับบ่ใหญ่เกินไปเนาะ นี่ ได้แล้วครับ ได้แล้วครับได้แล้ว มาพี่น้องมาดึงซ้อยแน่บ้าน ดึงง่ายอยู่ดึงง่ายอยู่ นี่ครับ นี่เนาะ เดี๋ยวเราต้องมาเตกเอาเนาะ ได้แล้วครับ คือผู้เฒ่าผู้แก่ก็จะว่า ตัดไม้บังขลามเนี่ยเนาะครับเนาะ ตัดลงมาแล้วอย่าขว้าม เดี๋ยวบังขลามสิบ่สุกเพิ่นว่าเนาะเพิ่นกะลำ ทีแรกก็ว่าสิซื้อครับ ถามเจ้าของไม้ว่าขอซื้อไม้ เผาบังขลามแน่เพิ่นว่า เพิ่นเคยใจดีเอาโลดเพิ่นน่ะ เนาะ นี่แหละบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย ส่ำใดส่ำหนึ่งบ่ได้ซื้อบ่ได้ขายกันเนาะ นี่ครับ ไม้บังขลามของเฮาเนาะ สุดยอดพี่น้อง เดี๋ยวเราไปพบกันตอน เผาอีกทีหนึ่งเนาะครับเนาะ ตอนนี้เราก็เริ่มก่อไฟแล้วเนาะ พี่น้อง เพื่อเราสิเผาบังขลามครับ เดี๋ยวขออุบไว้ก่อนว่าสิเป็นบังขลามไส้หยังเนาะ สิใส่เผือกหรือสิใส่ถั่วนะพี่น้อง ตอนนี้เราก่อไฟแล้วครับ นี่ครับไม้ไผ่ของเราที่เราตัดมาไว้ ทีนี้ก็รอบรรจุกระสุนเนาะครับเนาะ นี่ได้เวลาแล้วครับ ตอนนี้เราก็เริ่มทำการเผาแล้วครับ เนาะ บังข้าวหลามข้าวใหม่เนาะเป็นอย่างเขาเจ้าต้อง เฮ็ดบังข้าวหลามข้าวใหม่เพราะว่า มันหอมเนาะพี่น้อง แล้วก็ พิสูจน์ ข้าวเจ้าของมันหอมมันแซ่บส่ำใด แล้วก็ฮ้องเครือญาติมากินกันเนาะ หลังจากที่เรากินบังข้าวหลามแล้วเนาะ เรามาหว่านข้าวครับเพราะว่า บังข้าวหลามเป็นตัวคั่นรายการเนาะพี่น้อง ลองซิมข้าวไหม้ ซิมข้าวไหม้เรียบร้อยแล้วก็ สิแม่น หว่านข้าวนาปรัง <laughs> น้ำเริ่มใสแล้วครับ ตอนนี้เป็นบรรยากาศอยู่โคกหนองนาของบ่าวนาถ่อน กำลังสูบน้ำครับ สูบน้ำเพื่อเตรียมหน้าปังเนาะ ไฟก็ เดินเรียบร้อยแล้ว ยังบ่มาครับ ขออนุญาตอยู่แต่ยังบ่มาเนาะ เราก็เลยเอาเครื่อง เบนซินสูบก่อนเนาะพี่น้อง เสียงก็คือสิ หูเนาะ พวกเขาสิสูบ ล้างบ่อหนึ่งล้างบ่อดึงทรายดึงหยังขึ้นมาให้บ่อสะอาดเนาะ ให้บ่อสะอาดแล้ว เราสิเอา บัดไฟมาเราก็สิเอา ปั๊มไฟฟ้ามาเนาะ แล้วก็เป็นการตุนน้ำในตู้เนาะพี่น้อง ตุนน้ำในตู้ สูบขึ้นมา ในระหว่างที่เรารอ ไฟฟ้าเข้ามาเนาะพี่น้อง ไฟฟ้า ยังบ่ต่อยังบ่มีมิเตอร์ว่าง่ายๆจ้ะนะพี่น้อง เราก็ใช้เครื่อง เบนซิน สูบรอเนาะ เพื่อรอไฟฟ้า เสียงก็สิดังจักหน่อยครับตอนนี้ <laughs> เราเริ่มสูบน้ำตุนไว้เนาะเพราะว่าไกลแล้ว ประมาณเดือนธันวานี่ก็ น่าสิ หว่านแล้วครับ นาปังของเราเนาะ สำหรับอยู่โคกหนองนา ที่แปลงนาที่เฮ็ดผักที่อันลงผักกระจองนี่คือ สิเฮ็ดเป็นหนองเนาะพี่น้อง เฮ็ดเป็นหนอง แปลงหนึ่ง เพื่อว่าเฮ็ดเป็นแก้มลิงเนาะ เราสิ เก็บน้ำไว้นี่แล้วก็ปลูกผักพร้อม ปลากับปลาธรรมชาติเฮาเลยครับ เนาะ ปลาไร่ปลานานี่แหละ ครับตอนนี้โคกหนองนาของเฮากัน กำลังสิหว่านครับ เพราะว่าคลิปก่อนกับคลิป เตรียมดินเนาะ บัดนี้เฮาก็ สิหว่านเข้านาปังเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้เฮายังใช้เครื่อง น้ำมันอยู่ครับ เนาะ พร้อมที่สิหว่านแล้ว มาเบิ่งเม็ดพันธุ์ของเฮา เอ้ย น้อง มาเบิ่งเม็ดพันธุ์ของเราเนาะที่เราแช่ข้าวนาปังเนาะ แช่2 มื้อ 2 คืนครับแช่น้ำครับ กับ เอาขึ้นแล้วก็ เอาพลาสติก หรือผ้าห่มเก่าก็ได้เนาะ คุมไว้ครับ คุมไว้เพราะว่าหน้าหนาว เพิ่นสิบ่อยากออกงอกปานใดเนาะพี่น้อง ต้องคุมให้เพิ่น อุ่นอบอุ่นตลอดเนาะแล้วก็ บ่ให้มันแห้งเนาะ ถ้าแห้งเพิ่นสิบ่ออกงอกเนาะพี่น้อง คือภาษาบ้านเฮาเพิ่นก็สิบอดเนาะ ตอนนี้ลากยาวเกินครับเพราะว่ารอรถมาปั้นนาเนาะปกติ ก็ เส้นกว่าเส้นหนึ่งก็โอเค นี่มัน ยาวเกินไปก็อาจสิ ถ้าผู้ใดใช้เครื่องพ่นก็อาจสิพ่นออกยากเนาะครับพี่น้อง เดี๋ยวเขาสิบรรจุใส่ เครื่องพ่นครับเนาะ เพื่อว่าเขาสิ ทำการพ่น เริ่มแล้วครับ หว่านข้าวนาปัง มาพี่น้อง นี่ครับนี่เขาสิว่านมือเนาะพี่น้อง เพราะว่าเอาเครื่องว่านมันคุยกันบ่ได้ยินเนาะพี่น้อง เราก็เลย เอามือว่าน ข้าวของกับแช่น้ำเรียบร้อยแล้วเนาะ ข้าวของเราได้ที่แล้วเนาะพี่น้อง ตอนนี้เราจะมาหว่านมือครับ เบิ่ง360องศาครับพี่น้อง ตอนนี้เขา ว่านก็ใกล้สิแล้วเลยเนาะ ว่านเรียบร้อยแล้วเขาก็สิ ทำการปล่อยน้ำเนาะพี่น้อง เดี๋ยวติดตามชมครับ เป็นอย่างต้องปล่อยน้ำออก ที่เฮาว่านไปแล้ว น้ำมันสิตกตะกอนเนาะ ตกตะกอนแล้วก็ มันสิเอา ทับ มันสิถมเม็ดข้าวน้อยหนึงเนาะ แล้วก็ เฮาก็ปล่อยออกถ้าเฮาบ่ปล่อยออกอย่าเพิ่นเน่าเนาะพี่น้อง อย่าเพิ่นเน่าเฮาก็เลยปล่อยออก เป็นการเสร็จสิ้น ถ้าว่านเสร็จตัวนี้ก็ น่าสิเสร็จสิ้นในการว่านเนาะครับเนาะ บัดนี้เฮาก็ เตรียมอนุบาลเนาะพี่น้องไม่อย่างกะย่าถ้าเริ่มต้นน่ะต้องอนุบาลเนาะ คือ เอาใจใส่เพิ่นตอนเพิ่นยังน้อยเนาะ ปล่อยน้ำออกประมาณอาทิตย์กว่า ต้นข้าวก็สิสูงประมาณ2เซน2เซนกว่าๆหรือ3เซนเนาะพี่น้องถ้าว่างใดมันงามว่างมันสมบูรณ์เนาะ เฮาก็ เริ่มสูบน้ำใส่แล้วครับ สูบอย่าเผาสูบหลาย สูบพอ เลียๆเนาะเพราะว่าก็ได้ ท่วมแน่บ่ท่วมแน่เนาะพี่น้องท่วมป่ายมันป่ายเข้าเนาะ เพื่อ หล่อเลี้ยง ให้เพิ่น ได้รับน้ำเต็มที่แล้วก็ เพราะว่าหน้านี้ก็หน้าหนาวอีกเนาะพี่น้อง เพิ่นสิ ยามเพิ่นชะลอเนาะถ้าเพิ่นขาดน้ำปุ๊บนี่ ยามเพิ่นชะลอการเจริญเติบโตเนาะพี่น้อง ก็เลย ต้อง ท่าเบิ่งครับ ถ้าน้ำใสนี่ ใส่ได้ครับน้ำใสถ้าน้ำขุ่นนี่ท่วมยอดยันเพิ่นตายเนาะเพราะว่า ขี้ตะกอนมันสิไปจับใบเพิ่นเฮ็ดให้เพิ่นหันใจยากว่าง่ายๆเนาะ ตอนนี้เฮาก็ว่านแซมเนาะเพราะว่าข้าว ปลูกของเฮานี่มัน เหลือว่าง คุหนึ่งเนาะพี่น้องก็เลย เอา มาหย่ายให้มัน หมดซะเนาะ <laughs> จักสิไปเฮ็ดหยัง มันหมดพื้นที่ในการว่านนะเนาะเขาก็เลยเอามา ใส่ว่างละเล็กละน้อยเนาะว่างใด ขี้ ถ้าเฮาหว่านที่เฮาบ่ได้แซมเนาะพี่น้อง เพราะว่าข้าวนาปังนี่หว่านห่าง มันก็คักอยู่ครับเพราะว่าเพิ่น เข้า120มื้อแต่เฮาบ่มักห่างเนาะ เฮาหว่านที่จักหน่อย แต่อย่าไปเฮ็ดหว่านที่คือกา <laughs> มันสิบ่ได้เข้าครับ <laughs> มันสิได้แต่ต้น ให้พอดีพอดี ประมาณเส้นหรือ2เส้น3เส้น หรือนิ้วหนึ่งเนาะ ถ้าให้คักเนี่ย ห่างประมาณนิ้วหนึ่งเพิ่นว่า ระวังเม็ดข้าวเนาะ เฮาก็เลยจัดเลย ตีเสร็จแล้วก็ กระสอบละไล่นะพี่น้อง เนาะ ตามที่เพิ่นแนะนำมาก็ได้ ผู้เขาเจ้าเคยเฮ็ดมาก่อนเขาเจ้าก็แนะนำมากระสอบละไล่ ก่อนที่สิเอาข้าวปลูกลงก็เฮาก็ต้อง นั้นก็ได้เนาะพี่น้อง คัดเม็ด กระบ่ยากครับคัดเม็ดก็คือ เฮาก็ เอาเม็ดข้าวของเฮานี่เนาะ เม็ดข้าวของเฮาลงแช่ในน้ำในโอ่งในบ่อซีเมนต์ก็ได้ใน ค่าถุงก็ได้แต่ซาวเอา แล้วก็ใส่น้ำหลายจักหน่อยแล้วก็ ถ้าสิแช่ทั้งกระสอบก็ให้น้ำท่วมกระสอบจักหน่อยเพราะว่า พวกเม็ดข้าวเม็ดหลีบเพิ่นกับเม็ดหญ้าเนาะพี่น้อง มันสิได้ฟูขึ้นมานะ แล้วเราก็ คนๆจักหน่อย คนๆจักหน่อยแล้วเราก็ กะจะ ในระหว่างที่เราซาวเม็ดข้าวที่สมบูรณ์เพิ่นก็สิจมอยู่ทั้งพื้นเนาะพี่น้อง ตัวที่บ่สมบูรณ์เพิ่นสิฟูขึ้นมากับเม็ดหญ้า เม็ดหญ้าเม็ดหยังที่ เป็นข้าวลีบข้าวบ่เต็มว่าง่ายๆเนาะพี่น้อง เราก็ซาวตอนนั้นออกเลย ซาวเสร็จแล้วเราก็ ทำการ มักน้ำไว้จัก2มื้อเนาะ แช่น้ำไว้2มื้อแล้วก็ เอาขึ้น2มื้อเอาขึ้นจากน้ำ ท่านใดที่ยัง ถ้าติดกระสอบแล้วก็ยกขึ้นเลยครับถ้าได้2มื้อแหละ ท่านใดที่ยัง ที่แช่แบบเทกระสอบก็ ขอแนะนำให้ เอามากอกใส่กระสอบแล้วก็ปิด หาอย่างมัดปากกระสอบแล้วก็ หาอย่างคุ้มครับพลาสติก ที่เป็น หยังก็ได้ สาดเก้าเสื้อเก้าเนาะ เพื่อให้มันมีความชื้นแล้วก็ เพราะว่าหน้าหนาวมัน บ่อยากงอกครับเฮาก็เลยต้อง เอาถุงพลาสติกหรือเอา ผ้าอย่างที่หนาๆคลุมตากแดด พี่น้องอย่าไปไว้ในห่มเลย ถ้าไว้ในห่ม บ่อยากงอกครับ ต้องเอาออกแดด ให้เพิ่น เป็นเหื่อฮ้อน เพิ่นต้องออกงอก ตอนนี้เราก็ทำการระบายน้ำออกเรียบร้อยแล้วเนาะ พี่น้องก็สังเกตเห็นเนาะ กำลังออก กำลังขึ้นแล้วครับ ต่อขาวๆเนาะพี่น้อง ขาวๆตะปุดตะปิดเนาะ นี่ครับ เดี๋ยวก็ได้สูบน้ำใส่เลยครับนี่ เดี๋ยวเพิ่นขึ้นจะหน่อยเนาะ นี่ตัวที่ชัดเจนครับ กำลังขึ้นครับพี่น้อง หว่านได้สองมื้อครับนี่ ทำการระบายน้ำออกเรียบร้อยเนาะ นี่คือข้าว สองมื้อครับ หลังการหว่าน อีกฝั่งหนึ่งเราก็กำลัง หว่านได้ คืนเดียวครับกำลัง ทำการระบายน้ำออก <laughs> นี่ฝั่งนี้กำลังระบายน้ำออกครับ ปล่อยออกเลยครับไม่ต้องเสียดายน้ำถ้า มีที่เก็บกักน้ำก็ดีนะครับเนาะเราต้อง บ่ได้ปล่อยน้ำ ทิ่มโดยเปล่าประโยชน์เนาะพี่น้องหรือสิปลูกผักปลูกหมี่ อยู่ ข้างๆก็ได้ครับ นี่ บ่าวนาถ่อนกำลังเตรียมเนาะ เตรียมขุดแปลงสิปลูกผักครับนี่ ปลูกผักสวนครัวไว้กินจักเล็กจักน้อยเนาะ พอบ่ได้ซื้อจักหน่อยเนาะพี่น้อง ครับคลิปนี้ ก็ พอส่ำนี้สักก่อนเนาะพี่น้อง เดี๋ยวอีกเฮามาสูบน้ำเฮาต้อง สิมา ถ่ายพี่น้องเบิ่งใหม่เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมด้วยครับเด้อ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจ บ่าวนาถ่อน ข้าวนาปรัง EP 2ครับ <laughs> สวัสดีครับ บ๊ายบาย